สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ <coughs> ท่านผู้ชมทุกคนก็ป่วยนะครับ <coughs> ผมป่วย <coughs> ผมเสียงไม่ค่อยดี ผมไม่ได้ไปโรงเรียน2 วัน ก็ผมก็จะพูดต่อไปนะครับ จะทำให้ดังได้ ผมก็ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไร แต่ส่งกำลังใจ จะส่งกำลังใจให้ได้นะครับ ให้คอมเมนต์ ไม่ได้ร้องไห้นะครับ แต่ผมป่วย
เห็นมี